พี่พี่
สิบเอ็ดวิเลยอ่ะลองสตาร์ทเล่นๆก็ได้
อาลีเหรอ เต็ง
แปะ
อุ้ยฟิกโอ้โหไม่ฟิกไม่สวยครับ
เดาเหรอ
โอ
สุดยอด
้
ลิงมา
ทำไมเขาดูสนุกกันจังวะ
ถ้าแตงพูดอะ
ไม่ยอมแพ้มึงไอ้สัตว์ไม่ว่ามึงจะเป็นใครนะกูยังไม่ยอมมึง กูยังไม่ยอมมึงจริงๆกูโกรธมึงมาก
เข้ามาเยอะ
คอมโบคู่รัก
ยาวๆเลยนะไม่ต้องลง
ไม่ต้องลงเหรอ
อ่าอยู่บนเนี้ยยาวๆเลย
เต็งใจให้เขาขึ้นอย่างเดียวเลยนะ
ขึ้นอะไรกันวะ
skill สองเพิ่มโล่รู้ใช่ไหม
รู้เพิ่มโลกไง
อืม
ไล่วีกับกดตอนที่ผมโดน
เพิ่มความห่วงใยด้วย
ลง
ได้
เต็งตาฝาดเต็งตาฝาด
ให้ผมฟาร์มก็ได้พี่แป้ง กี่หัวผมยาวๆเลยแต่เวลหนึ่ง skill หนึ่งช่วยผมก่อน
อ๋อ เล่นเต็งเล่นนาคอสไง
นะผมได้เล่นนะ
เต็งจะให้เขาช่วยอะไรอ่ะเต็งพูดอย่างนี้กับพี่ตีไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ย
แม่งแสบคอเลยกู กูเบื่อวันวาเลนไทน์จริงเลยเฮีย
อืมไหนลองดิขอสักท่อนได้ไหมครับ
It's not solo ตืดดตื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 ดแค่นี้พอเรียกน้ำย่อยถ้าอยากฟังเต็มมาที่บ้านเขา
อืมผมไปด้วยดิเดี๋ยวผมก่อรอรถไป
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมา
อ่ะพี่นนท์สตาร์ทรถมารับผมด้วย
เออไปไปเลยแม่ไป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  สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาตบใจร้าวกันนะครับได้ข่าวว่าคีแอคหลายวันแล้วนะครับเราต้องต้องตบเด็กสั่งสอนให้ดูหน่อยนะ
หัวร้อน
มึงโดนแน่ไหม
ไม่กำลังวิเคราะห์ว่าไม่กำลังวิเคราะห์มึงกลัวแพ้ขนาดเอาคนอื่นมาช่วย
โดนกูแน่ไอ้เพชร มึงด้วยโดนแน่ กูไปละ
ถ้าเต็งเต็งได้ฟังปะล่ะเต็งเคยฟังปะล่ะ
โอเค เอดิ
ยังเลย
เออแสดงว่าเป็นคนสำคัญโหนนท์
ทำไม
ไม่ได้ถาม
ฮะ
อุ้ย
อ๋อเหรอ
อื้อหือกำลังหวานซึ้งเลยหวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้นั้น
โอ้ยแล้วทำไมกูไม่อยู่ห้อ้งนี้วันนี้ผมพลาดได้ยังไงวันนี้พี่
อู โถเอ้ย โอ้จบแล้ว
เอาใหม่รีได้ไหมกดอันดูไปได้ไหมเมื่อกี้นี้
กูหนีบอีปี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 เกือบตาย
อย่าเอาหนีบอีปีอีปีอีอี
ติดแบะ
อืม
ตาย อีปี
อืมเพลงมันร้องแปลกๆนะ
แม็กเป็นไร
แม็กเป็น offlane พี่
แม็กเป็น offlane ได้เลยเหรอ
อ้าวมันเป็น offlane
เท่ว่ะ
แล้วแม็กมันไปไหนล่ะพี่ปกติอ่ะมันเป็นเด็กแว้นเหรอ
แฮร์รี่เริ่ม
แมน
ออฟออฟอ่ะนะ
มัน off
ออฟออฟ
อยู่แล้ว
อ๋อ โอเคเย่
ออกเสียงแบบ French มันจะเป็น off
แล้วถ้าภาษาออกสไตล์ญี่ปุ่นล่ะ
มันเป็นอ๋อโมจิ
สไตล์ญี่ปุ่น ถ้าฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งโอ้
จีนนะจีน
จีนโอ้ชิงโฉมาอ๋อโฉย
แถบอีสาน
เทพิสัน อะไรวะ
กี่กี่
สมจุ้ย
เอ้ยได้เหมือนกัน
ทำไมหน้าจะบอก
คอมโบเข็มพันเล่ม
เขาซีเรียสกันอยู่ดีเนาะจะ
โอ้กูปวดหัวเลยเฮีย
นี่ดักใครเฮียนะ
เตี้ย
อ๋อเออแล้วไป
โอ้
เหี้ย
โอ้
ยฟังเป็นอะไรเนี่ยพี่
ความรักทำให้คนหูหนวกนั้น
น่า โยงมาได้ยังไงวะเนี่ย
กระดอไหมกระดอป่าปะ
ได้แบบอะไร กระดอปาก
โดนแบนครับโดนแบนไปแล้ว
เอวกระดอไง
โดนแบนไปแล้วครับ
โดนแบนแล้วไงพี่โดนแบนแล้ว
อ๋อเดี๋ยว บักโดนแบนโอ้ แบนกระดอทำไมเนาะ
แบนกระดอแต่กูงงเลยกระดอตัวอะไรวะ เดี๋ยววิ่งชนในไม้ดีกว่าตายเนี้ยต้องให้เละ
คุณเอาใครมาครับ
อะไรครับ
คุณเอาใครมาครับ
อะไรครับ คุณเละแน่ครับไม่ต้องห่วงครับ
เน้นชนะเปล่า
นะ เน้นรังแกครับผม
เน้นรังแกนะ
ผมตายผมตายแน่
ห้า สี่ สาม
ช็อตนี้ผมตายแน่
มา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 
ผมเอาลิงผมลิงจริงมาช่วยมึงแล้วกิจ
อ่ะพี่เอาจริงพี่เอาจริง
ช่วยมึงแล้วกูช่วยมึงแล้วกูช่วยจริงกูช่วยจริง
พี่เอาจริง
ไม่นะทำไมต้องมาพี่ไปเลยไปเลย
โอ้ยไปใส่
กูมาช่วยแถม
โดนทั้งหมดโดนอันติเลยพี่นนท์ชนชนข้างบนอ่ะ
ได้เลยตัวอะไร
ลิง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 
ลิงนะลิงกินลองกองโอเค
ตายกูอะ
ลิงคำแม่มึงแอคเหรอลิงคำแม่ กูทำหน้าที่เปิดแมปอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะไม่เล่นเลยชนก็ไม่ได้ด้วย
สิบเอ็ดวิเลยเหรอลองสตาร์ทเล่นๆก็ได้
กาลีเหรอ
แปะ
เองจะเอาเหรอ
อุ้ยฟิกโอ้โหไม่ฟิกอุ้ยสวยครับสุดยอด
โอ้โห
ลิงมา
ทำไมเขาดูสนุกกันจังวะ
แค่แตงพูดอะ
ครับ ระวังลิงระวังลิง
ระวังลิงพี่
เฮีย เฮีย
มาช่วยแล้วพี่
เอ้ยอย่านะเว้ย
เอ้ยทำไมก็ดูสนุกกันจังเลยวะทำไมกูดู
เอ้ย เชื่อแล้วครับเชื่อแล้วครับ
อย่านะเว้ย
ขอแค่ผมพูดใช่ไหมพี่แป้งก็จะฟัง
ใช่ค่ะ แค่ตัวเองพูดอะตัวเองอยากได้อะไรอะ
อยากได้ของขวัญวันวาเลนไทน์
<laughs> อยากได้อะไรล่ะ
อืม
ผมตีป้อมก่อน
โหย
ไปเลยคุณน้ำวิ่งวิ่งวิ่งมา
ของขวัญวาเลนไทน์
มาทำอะไรวะดูสนุกกันจังเลย
แล้ว รอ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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ใครใครดักใครดัก
ระวัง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 
ผมเปิดโอ้โหแม่งอยู่ป้อมกันหมดเลย
อืมอยู่นั่นหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเปิดได้ไหมมันเสี่ยงอยู่นะ อ่ะแล้วแต่
เฮ้ยโอเคตีเลย
สวยสวยสวยพี่นนท์ทำเป็นล็อกลิงทำเป็นล็อกลิง
ได้แล้วกูจะล็อกลิง
แล้วก็ออกพี่ได้ดักอ่ะนั่นแหละโอ้โห่แม่งพวกเราแม่งออร่าแม่งข่มนี่หว่า
นี ใช่ป่ะแค่นี้ก็กลัวหัวหดหมดแล้วเนี่ย
เออเขาไม่กล้ามาโซนเลย
ห้ามเหื่อมหดหมดแล้วพวกเนี้ย
จริงแค่พี่นนท์กดอันติหำก็หดกันทั้งทีม
เออ กูเข้าลิง
ชนลิงเลยพี่นนท์
เออลิงเลยลิงเลยลิงจริงลิงจริง
ได้ได้หมดแล้วนั่นน่ะ
ได้วะ
ฝันดี
ตาย ตายสอง
แค่พูดแค่พูดแค่บอก
เจ็บเจ็บเจ็บกาลีโคตรเจ็บกาลีโคตร
สวยเซฟดี
โอ้ยเฮียโอ้โห
เจ็บ ตายครับ
ไม่
สวยจริง
ฝันดีครับพี่
กูโป้
เอาออก
วี
เออกูมาเล่นทำไมวะไอ้เหี้ยเอ้ยขอโอกาส
ก็ได้ ไปทรมานไป
เย้ยโอ้โหมาอีกเวฟหนึ่ง
เว้ ย กูมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เวรเอ้ยตัวประกอบ
คนมันชนะคนมันจะ
ประกอบในเกมไม่พอประกอบชีวิตจริงด้วยเนี่ย
เออ
ไงครับคุณไม้คุณรอดไปนะครับไอเพชรมึงด้วยนะกูฝากไว้ก่อนนะเกมเมื่อกี้นี้นะเดี๋ยวพี่วีด้วยอีกคนหนึ่งเมื่อกี้นี้พี่ตบผมไปตวง
เออ ขอใหม่มา
มึงโกงเกินไอ้เหี้ยแบนแม่แกอะพูดมากไง
อ๋อเต็งจะเล่นนาคอสใช่ไหม
เออพี่แป้งต้องยายายผม
โอ้แล้วเขาทำไมเขาต้องให้ใช่อีกเหรอ
ทำไมอ่ะ
โดนด่าอีกอะ
อ้าวไหนบอกว่าเล่นจะเล่นได้ทุกตัว
อ๋อได้ได้ทุกตัวได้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 
ได้พี่สบายพี่ไปคู่ไงเนี่ยวันนี้จะจะวันลอยกระทงแล้วเนี่ยอีกสิบห้านาทีวันลอยกระทงแล้ว
เอาปะเขามีตัว เขา เขามีตัวออโต้บิน
ตัวอะไรครับ
นะ
เนี่ยหยิบอาญามาเลย
ไอ้พวกมึงงง
ทำได้ไหม
โอ้เขามาเล่นไอ
แล้วว่ากูเป็นตัวอะไร
นะ
กูเป็น background
เขาจะเล่นทำไม
มึงไม่เห็นเหรอ
ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เขาต้องเล่นใช่ไหม
ทำไม่ได้หรอก
เออได้ก็ได้ไป
เออเอาดิได้ก็ได้พี่แป้งพี่ทำได้พี่ผมเชื่อพี่
ได้ก็ได้
มันไม่ได้น่าเบื่ออาญาเธอเล่นไม่เป็นเอง
หา หาอะไรมากินกันนะ
กูเป็นไอตัว background อะที่มันเป็นเบื้องหลังอะ
ตัวกระปุกมา
ระหว่างไอ้กิจกับพี่แป้งอะไอ้เหี้ยตอนนี้กูอะตั้งแต่เกมเมื่อกี้นี้แหละไอตัว background ไงที่มันเป็นตัวประกอบอะเป็นเป็นต้นไม้เหรอไม่ใช่ต้นไม้ไอสัตว์หนักกว่าต้นไม้อีกตอไม้มั้งไอ้เหี้ย กูงงไปหมดแล้วตอนนี้ประสาทแดกแล้ว
อ๋อกิจอยากฟังเพลงเหรอ อ๋อได้เดี๋ยวเอาอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ
อ่า เอาของไทยหรือเกาหลีครับเอาเลยเอาเกาหลีแล้วกัน
เออเขาอยากฟังเพลงเต็งร้องเพลงให้เขาฟังหน่อย
มาลองพี่แป้งอะไรร้องให้ผมฟัง
เต็งร้องให้เขาฟังหน่อย
พี่แป้งอะไรร้องให้ผมฟัง
เขาร้องไปแล้วไง
ผมไม่ร้องไงผมขอพี่แป้งไง
เป็นของขวัญ เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เขาไงเต็งร้องเพลงให้เขาฟังหน่อย
พี่แป้งขอไปแล้วไงของขวัญวันวาเลนไทน์อ่ะ
ฉันมาทำอะไร
เต็งเขาขออะไรเขาขอ
ที่นี่
เอ้ยพี่
อะไร
ฉันมา
แป้งขอให้ผมลงไง
นั่งทำไมตรงนี้
อันนั้นอันนั้น บูมชากาลากะ
เอาเอาอีกเอาอีกเอาแบ่งแบ่งแบ่งเอาอีกเอาอีก
บูมชากาลากะ dance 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 บูมชากาลากะ
อ๋อเพลงนี้นี่เอง
ใช่ Fantastic baby ฮะ ดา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 เอาสองไม้ให้ด้วยไป
ได้แต่เลี้ยวมองไปสู่ฟ้าไกล
ฟ้าไกล
มันช่างน่า
มันซึ่งน่า
เสียใจ
เสียดาย
ที่เราไป
ที่เราไป
ไม่จริงกัน
ไม่ ชอบ
ให้ผมฟาร์มก็ได้พี่แป้ง ขี่หัวผมยาวๆเลยแต่เวลหนึ่ง skill หนึ่งช่วยผมก่อน
อ๋อ เล่นเต็งเล่นนาคอสไง
นะผมจะเล่นนะ
เต็งจะให้เขาช่วยอะไรอ่ะเต็งพูดอย่างนี้เขาคิดดีไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ย
แม่งแสบคอเลยกู
อืม
กูเบื่อวันวาเลนไทน์จริงเลยเฮีย อะ
มีความสุขแห้งบาบาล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 า
ระวัง
นี่เนี่ย
เฮ้ยเต็ง
เฮ้ย
เธอไม่มีขี่หัว
เขามาเยอะ
เต็งเขาท่าหมาเต็งเขาท่าหมา
ขี่ขึ้นมาดิเออ
เขามาเยอะเขามาเยอะ
ขึ้นแล้ว
เขามาเยอะ
คอมโบคู่รัก
ยาวๆเลยนะไม่ต้องลง
ไม่ต้องลงเหรอ
อ่าอยู่บนเนี้ยยาวๆเลย
เต็งจะให้เขาขึ้นอย่างเดียวเลยนะ
ขึ้นอะไรกันวะ
skill สองเพิ่มโล่รู้ใช่ไหม
รู้เพิ่มโลกไง
ไล่วีกับ
อืม
เพิ่มความห่วงใยด้วย
กดตอนที่ผมโดนไม่ต้องลงก็บอกอยู่เมื่อ
เขาไม่ลงเขาไม่ลงเขาไม่ได้ลง
ลง
ไล่
เต็งตาฝาดเต็งตาฝาด
ลงอยู่อุ้ยนาคอนแอคเลยอ่ะดูดิ สับโยก
พี่ไม่มีอะไรเลยพี่ไม่มีอะไรเลย
น่าจะสี่แล้วว่ะ บอกว่าไม่ต้องลง
เขาไม่ได้ลงเต็งตาฝาดเต็งตาฝาด
กดผิดแล้วเปล่า
จะไม่เล่นด้วยแล้วนะ
ไอ้ยเขาไปแล้วเขาไปแล้วเต็งใจเย็นดิ
พี่กดผิดหรือเปล่าพี่ต้องระวังนะมันลงได้
มันเสียจังหวะ
ให้เขาขี่อย่างเดียวเลยอ่ะเออขึ้นแล้วนี่ไง เฮ้ยหัวร้อนดิ อ่
ไปเลยแล้วกัน
เขาจะไม่ลงแล้วแต่
อ้าวทำไมพี่ไปลง <laughs> พี่ลงได้ยังไงอะ
เขาจะไม่ลงแล้วแต่มารับดิแตงอ่ะ
ไม่ต้องพูดพูดตั้งแต่ต้นเกมจนจนตอนนี้ก็ยังลง
ไม่รับ
พี่ขึ้นเรื่อยๆดิพี่อย่าไปลงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นเดี๋ยวพี่ขึ้นเรื่อยๆไป
เออพี่ขึ้นยาวเลยพี่ต้องขึ้นยาว
พี่ขึ้นยาวพี่ก็อยากสลับบ้างเนาะ
ใช่ใช่ ไม่ไม่พี่พี่ต้องสลับพี่พี่ขึ้นยาวเลย
ขึ้นยาวเลยนะ
ใช่ใช่
เออ
สวย สวยกว่าไปได้อืม
มีอะไรกดให้หมด
กดแล้วกดแล้ว เขาจะเอาเฮียเทน เขาก็ขึ้นทันหรอกนะขึ้นทันเขาก็จะไปเอาเทนที่เฉยหรอก
อืมในขณะที่กูนั่งอยู่เฉยเขาขึ้นขึ้นลงลงอันนี้กูแม่งเคลียร์คลิปอีกแล้ว อะไรวะกูเล่นกูเล่นเลน carry กูยังเหงาเลยกูเหงาได้ไงวะเนี่ย
อากาศข้างล่างเป็นไงบ้างอ่ะ
กำลังดี อีกนิดนึงหลับแล้วพี่นิดเดียวหลับแล้ว เขาไม่ทำเว็บเลย
กว่าจะตาย
เมปิง เมปิงไม่ทำเว็บเลย
ไหวไหวไหว
แต่อันนี้ก่อนแล้วกันโมโหนิกว่า นิกจะตึงไปนะนิกนะ
คาเฟ่แม่งโดนสะท้อน
อุ้ยบังไฟอ้าวชิเก้นฮาวคุณลึก คุณลึก คุณลึก นี่เล่นมือเดียวแล้วนี่ <laughs> ต้องเล่นมือเดียวถ้าพี่เล่นสอง
เอาเรื่อง
เออ
มือมันก็จะลากลง
<laughs> มันเจอหลอนลื่นไง
<laughs> แน่จริงลงว่าดี กูจะยิงมึง
เอาบะล่ะเอาบะล่ะเอาบะล่ะ เต็งปกป้องเขาด้วยนะ
กูจ้องจะยิงคุณล่ะ หืม
เยสโคตรอมตะ
คนอมตะ
เยส
คน
โคตรอมด่าเลย
อมดะ
อ๋ออมตะอมตะลืมลืมลืม
เฮ้ย
เตเอาเตเอาเตเอา
ไอ้ไม้โดนบังไฟกูตายแล้วเรียบร้อย
เตเอาเขามีสองเขามีสอง
สวยสวยสวยอุ้ยเพนมาไงอ่ะ
เอ้าเฮียฟิกไปแล้วนะเนี่ยมาไงครับเนี่ย
เยโด
double kill
มีอีกมีอีก
เตเอาเตเอาเตเอาเขาไม่มีอะไรเลย
สวยดี บังไฟให้บังไฟให้
สะท้อนตาย
เขา
บังไฟแล้ว
นะ
ไม่มีอะไร
อยากเป็นหนึ่งอาญา
อืมหลอกน้อยนิดเดียวว่า
เขามีอันติเขามีอันติเตเอาแต่เขามีอันติ
อุ้ย แปดวิอันติแปดวิอันติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอรอคาเฟ่มาเดี๋ยวมันจะหิว
เฮ้ยเหี้ยมันร้อนว่ะ
เดียวนิดเดียวนิดเดียว
<laughs> ดีมาดี
ปืนมันคมไปหน่อยว่ะ เดี๋ยววาร์ปกัน
ไง
ไปครับ
ไง
ปืนคมคม
เป็นคอมเป็นไง จบเลยปะล่ะ
<laughs> ปืนพี่คมนะ
อุ้ยพี่ลูกซอง
กูยิงอยู่กูยิงไม่กูยิงแรงไปเปล่า
ใครเล่นเทนปะ
กูยิงแรงไป โอ้ยอ้าว
ล็อกให้
ล็อกตรงนั้นโดนดิครับ คุณล็อกพลาด
นี่พี่ไม้
ไอ้ไม้อยู่ไหน
โอ
เตงดูแลเตง
้ยพี่ไม้มันเจ๊จังวะ
บังไฟ อืมนิดเดียว
เอ้ยเขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้ว
กูมาแล้ว กูอยากมีบท
เขาห้าวิ
กูอยากมีซีนอืม
เราจะไม่ขี่ใครนอกจากเตง
อืม กูเห็นภาพเลย
อ๋อ
อืม
ว้า
<chuckles>
ทันเปล่าทันอันตี
นี่มาทันเวลาพอดีแต่กับรู้ใจ
เธอทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ
ไป เดโด
อ่าบังไฟ
เอาต่อ
อย่างนี้ต้อง stream สามป้อม
ต่อ
แล้วใครจะหยุดกูได้ล่ะทีนี้
หลบ
เอาต่อ
อืม
หลบแบบโปลิก
อืม
เขาจะเอาผมเขาจะเอาผมเ
เอาต่อเอาต่อ
อืม
ขาเอาไม่ได้แล้ว
เย
เอาโอกาสปรับสตรีมเมอร์สามทางไป
้
อีอีอี
แตงข้าวสดแตงข้าวสด
อีอีสดเลย
แตงสดเลย
งดเชื่อเบื่อทวง
ให้โดดลงให้โดดลงไปแล้ววิ่งเข้าบ่อไปแล้วก็กดตอนตอนจะโดนให้โดดลงไป
อะไรนะกลับอะไรนะ วิ่งวิ่งลงไปเหรอ
โดดลงไป เออเดินเดินลงเข้าบ่อ
เดี๋ยวเราไปทำอะไร
พี่กระโดดใช่เขาบอกไงพี่เขาบอก
ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็กด skill ขึ้นหัวเขา
แล้วไง ขึ้น
<laughs> พี่ขึ้นไม่ทันพี่ขึ้นไม่ทัน
ให้ไปชม
เออแม่งหลอก
เท่ๆหน่อยก็ไม่เอาช็อตหล่อไม่ก็ไม่เป็นเออ
พี่ขึ้นไม่ทัน อ้าวคลิปตีแล้ว
เออทำไมมันไม่เป็นหมา
โถ่เอ้ย
แล้วเธอฟังเหรอเขาบอกตั้งแต่ต้นเกมแล้วว่าห้ามลง
แตงมันไม่ท่าหมาน่ะจริงๆมันต้องท่าหมาไม่ใช่เหรอ
เออ บอกว่าห้ามลงไง
เออ
ถ้ามา <laughs> ตอนนี้กูเหมือนแบบกูกำลังตั้งกล้องอะและแอบถ่ายพี่แป้งอยู่ไอ้เหี้ยอยู่ข้างห้อง
ลง ลง ไปมันก็ต้องท่าหมาตัว
ทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันน่ะ บากาอย่าไม่ลบ
ไม่ชนะเรื่อยๆเลยวะ เหนื่อยจะชนะแล้วอ่ะ
กูจะรู้อะไร
ให้คลิปคู่หลังนะไม่ได้แพ้นะจริงๆ
อ๋อพี่ไม้ชงให้
เออจะได้มีมีคลิปวาเลนไทน์ลงไงเออ
อ่า
อ๋อเออว่ะมึง
กากเองเปล่ากาก
ตัดไม่ทันครับพี่
ชงสวยเนี่ยพอดีเลย
เองเปล่า <chuckles>
พอดีไงแบบเห็นแล้วไอ้แบบโอ้จริงๆมันฆ่าได้อยู่แล้วใครไป
อ๋
เออ
ปล่อยท่าเขาวิ่งเข้ามา
อ
คิโมคิ
กลางดงห้า
อ๋อ
โมคิโม
คนบ้าเปล่า
คิโมคิโมคิโม
เข้าใจครับพี่เข้าใจ
อืมพี่แป้งไปมาพี่นั้นพี่ต้องบอกฝันดี
บาย นี่ไปละ
เจอกันครับ
รอบรอบรอบดิส
ปีดัน ฟันดีปีดันบ๊ายบายฝันดีนะจ๊ะทุกคน
พี่จุ๊บเปล่า
อันเดครับ
แห่งชัยชนะนี้สมหน้าเนาะ
ขอจุ๊บด้วย ขอจุ๊บด้วย
เอาจุบได้เหรอ
จุ๊บจุ๊บด้วย ไม่ได้ยิน ดังกว่านี้ กว่านี้ อืม
อืมเดี๋ยว
โอเค ฝันดีวันนี้ครับพี่
ฝันดีนะแตง แล้วฝันดีนะ แตงจุ๊บเขาหน่อยแตงจุ๊บเขาวาเลนไทน์หน่อย
อันเดครับ พี่
เฮ้ย ทำไมทำไมทำไมจุ๊บจุ๊บวาเลนไทน์ไปจุ๊บวาเลน
พี่วีไม้รักนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เออขอบคุณครับรักจริงนะครับรัก
เฮ้ยเฮ้ย
เอากูออกไปจากตรงนี้ทีนี่ไม่ไหวแล้วว่ะ
อืม อะไรอะไรหลับหลับ